ขายของคือเก่าจ้า จัดร้านเสร็จแล้ว ของก็ย่ำๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะตลาดอีกก่อน แม่ค้าตลาดก็จัดเสร็จกะเดินชมตลาดพี่น้อง เดินชมตลาดจ้า มาเบิ่งของอีสานงามๆ เบิ่งร้านเจ้าของกับเบิ่งร้านอีสาน แกงเห็ดใส่ผักติ้วพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดใส่ผักติ้ว ต้มไก่ ต้มไก่บ้าน ใบบักขามอ่อน
แต่ว่าคุ้มเลย
มะนาวนี่ล้นตลาดคักเนาะ
ไอ้เดี๋ยวหนังสือมา
มะนาวหลายคักหลายนี่
เดี๋ยวก่อน มันหยังล่ะ
เรียน
เข้าท่าพี่น้อง
บอกได้คำเดียวว่ากรอบนอก
หม่องใส่ครกเพิ่น ปะโธ่ แจ๋ว
อันนี้ว่ามันหม่องเดียวกันบ่ คนละหม่องบ่
แยกกันหม่อง
ปาด ย่างปลาทับทิม มื้อนี้ย่างปลาทับทิมพี่น้อง ย่างปลาตะเพียน ย่างปลาตะเพียนแซ่บๆ ไข่
กำลังหลับตาเบิ่งว่าก็ยัง
ทับทิม แพงดีนี่ทับทิมอ่ะ แซ่บเบิด ร้านนี้ก็แซ่บ ร้านหลายด่างแฮงแซ่บ ตำแจ่วแซ่บๆ เด้อ ตำแจ่ว ตำป่นปลาทู
เอา
พี่ ทับทิม ทับทิม
โอ้ย บ่
เอามา
สูงโพดว่าสูงบ่ บ่มักแบบ
โอ้ย ทับทิมโตจักบาทโอ้ย
ของซื้อของขาย
ทับทิมตัวละ 100
บ่ได้เกี่ยวกับที่
ทับทิมมันแพงอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยว
ปู๊นร้านข่อยพี่น้อง ปู๊นร้านข่อย ปู๊น ย่างชมตลาด มิดซีรีคือเก่า มิดซีรีคือเก่าพี่น้อง แจ้งแล้ว บาย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่รับชมตลาดเหมือนเดิม เนื้อหาก็คือภาคอีสานเด้อจ้า บาย